ดีค่ะนกหน้าผ้าแซ่บค่ะมื้อนี้เจ๊อ้วน
สวัสดีค่ะ
ผ้าเพิ่นค่ะป้าแจ๋วนาริตาเพิ่นมาเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
กินข้าวก็แล้วนั่นล่ะค่ะ
กินข้าวแล้วแล้วค่ะ
บัดนี้สิพาเพิ่นไปเก็บบักนาวไปกินเงื่อนค่ะผลลูกหลานเตะบอลสวดสวด <laughs> เด็ดๆเออเก็บของฝากค่ะบักนาวบักตอง
เดี๋ยวของฝากค่ะ หาบักแม่ไปกินกันมาฝากลูกเพื่อนกัน
ไปไปเฮาไปเก็บบักนาวนํกันค่ะพี่น้องบักนาวก็บ่ได้ขายดอกค่ะเอาไปฝากพี่ฝากน้องสิละย่ามเพิ่นมา
ระวังมดด้วยนะ ระวังด้วยนะที่มี
เอาไว้
ตัวต่อผึ้งด้วย
เอาไว้จะต้อนค่ะบ่ได้ฉีดยาหยังอ้วนบ่ไปเลยบ่ทั้งไงค่ะ
มันยังไม่หมดเลยเคยต่อมาแล้ว
เปิดโอเคมาลูกมามาพี่เลิศได้มอนมาเก็บซอย
ระวังด้วย
เอามา
ให้เด็กหน่อยเก็บเปิดเปิดมาเก็บนี่แล้วนี่เห็นบ่อยู่
นะท่านอันตราย
เอาปั้นเก็บเอา
ดินกับนี่ได้ลูกนี่
ของหน้าไว้เยอะเหรอ
จ้องเขามาในพ่อมาเบิ่งแน่นดกๆเนี่ย
เออ
เปิดมาเก็บให้ลูกมา
ซอยกันเคียงบางแง่นี่ลูกมา น้องเฟิร์สมาลูกน้องเฟิร์สน้องม่อนน้องนินมาลูกมา
นี่ละนี่ละลูกละกองอยู่ที่ดินก็มีลูกนี่ไปเก็บเอา
มันโลนลงบ่ได้อยู่จักเทื่อ
นั่นนั่นอยู่ดินนี่ หาเลือกเอาหน่อยยังไง เออ อย่าดึงลูกบิด เออหมุนหมุนหมุนจังซั่นก็ได้
ระวังหนามมันเด้อลูกเด้อ มันมีหนามอยู่เด้อลูก
เจ๊อ้วนจะให้โตแทนเก็บให้เนาะค่ะ
มันมีหนัง
เรียกว่าเขาบ่รู้มันว่า
ย่านผมเข้ากอหัว
ว้าย
โตไปเบิ่งหาเลือกเบิ่ง
โอ้ยมือเปื้อนเลย
ลูกหน่วยใหญ่ๆลูกละนี่นี่นี่
มันบ่ได้ใส่ยา มันก็น้อยๆน้อยใหญ่ลูกหลานเอ้ยมันบ่สมบูรณ์มันก็โลน
เฮ้ย
อืม
แต่ว่าเฮากินสบายใจในสวน
เก็บเบิ้ง
โอ้ย
ปวดเก็บเอาลูกนี่ทุเรียนได้อค่ะนี่ทุเรียนเจ๊อ้วนเห็นทุเรียนบ่
เออ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้กล่องมันจังสิอันใดอันนี้
เสร็จแล้วมาเตะฟุตบอลกันนะครับ
พี่เสีย
มันห่อน
อยากเตะฟุตบอล
นี่นะจ๊ะ คุณปนกเพิ่นอัน
ต้นชื่นใจชอบ
หมุนบ่ได้
กำลังเก็บเนาะค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันเก่าแล้วนะ โอ้ยมันปวกมันแดกแล้ว โอ้ยพูดไม่ดีพูดไม่ดีพูดไม่ดี
มันมีน้ำแล้วบ่เคยเจ๊อ้วนนี่นะ
มันทันได้ใหญ่บ่
ท่านไหนสมบูรณ์
เออ มันไม่ค่อยน่าจะนั่งได้เท่าไหร่ว่าดูสภาพ
เดี๋ยวกล่องมันบ่โฟกัสอัน อันงาบักนาวมันอยู่ใกล้
ดูสภาพปวกกินเลยว่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
ป้าแจ๋วได้หลายแล้วบ่
เขาจะได้หาหน่วยค่ะ เลือกเอา
เฮ็ดแหน่มีเบิดหลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์แม่นบ่
ได้มากก็มาปลูกโลดมันจะก็ตอนเอานี่ล่ะ
จ้า มันมีแบบไทย ธรรมดากับบ่ธรรมดาบ่นี่
มือถือก็จักจังได๋ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
กันสั่นมันห่อนไว้มันสิมันสิตัด
กระโปงกระเปกค่ะมือถือก็ได้
จ้ะแจ๋วแจ๋วแล้วนี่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 ไปเก็บบังหันนั่น
ซูมแน่บ่ซูม
ใส่
นั่นนั่น
แน่
นี่บอก
อืม เลือกเบิ่งนี่นี่นี่แม่นี่ทางนี่แม่นี่นี่ละนี่
นี่ค่ะบอกบักนาว ตอนซ้อนแต่อันซ้อนเนาะค่ะ อันปะเจ้ามาย่ำเลยกับมาเกี่ยวเอาแต่บักนาวเมื่อค่ะเมื่อเอาเมื่อเธอละ
เออใหญ่ๆนี่นี่นี่หน่วยหนึงนี่
ว่ามีน้ำ
มันโลนถิ่มค่ะเก็บเลยค่ะมันโลน
บ้ามันคือเหลี่ยมอยู่
เออมันเหลี่ยมนะ
มันสุกแล้วเอาโลด น้ำ
โอ้ยเอาไปฝากอัน ให้อุดรน้ำกันนะ
แม่นเฮา
มื้ออื่น พอดีค่ะมื้ออื่นอันปะเจ้าจะไปอุดรเนาะค่ะไปขึ้นเพื่อนใหม่บ้านพยาบาลฟินแลนด์
เออ
เอาไปนำพอดีเอาไป
ก็จะเอาไปฝากเพิ่นเนาะค่ะ
เอาฝากเพิ่นนี่
ตอน เอาไปตอนต่อ
เอาไปฝากเอาไปก่อนเพิ่น
ไปบ่ได้มันไกลครับรถบ่นี่
ปะเจ้าส่วนปะนกอยู่ค่ะปะนกบ่ไปนำเพราะว่ามันไกลว่าซั่น
ขับรถบ่เก่งค่ะ
แจ๋วละถึงบ่นั่น
สิขึ้นนำป้าแจ๋วรถเพิ่นเต็มไปบ่ได้
พูนพูนพูน มาเบิ่งมาเบิ่งทางนี้ละ
ขับรถเองรับเอง
นั่นนั่นนั่นหน่วยใหญ่ๆเห็นบ่
เอาบ่ถึง
ไปโรงเรียนก็ยังไปสุยหลายเทื่อน่ะ
เห็นอยู่ อยู่บ่เดียว
ถึงอยู่นะถึงอยู่นะ
ถึงบ่
งานนี่บ่
กองลงมาดึงลงมา
ระวังน้ำมันเด้อ
โอ้ย
เออนั่น
ไฟอยู่สูงอยู่
คันเจ้อ้วนเราแม่นบ่ถึงค่ะ
กินก็แนวก็แนวดิ
<laughs> ก็สิโดดโดดก็สิบ่ขึ้นซะละบาดนี้
เอาไปเบิ่งไหลเมล็ดทั้งผุนบ่
นี่นี่ละปานกละถึงบ่นั่นนั่น
มันไก่เนาะเมล็ดเริ่มตั้งแต่แก่แล้วไป
นั่นละนั่นเห็น
อันคนเตี้ยคนเตี้ยบอกกับคนเตี้ยสิถึง
นั่น นั่นนั่นนั่นหน่วยนั่นถึงถึงยื้อขึ้น
มันก็ตาดีเนี่ยเออถึงพอดี
นั่น
ป้าไปเบิ่งต้นบักตองปะ
โอเคค่ะ
ไป เอาบักหน้าพ่อแล้วพ่อได้นี่
สิพาได้หลายแล้วเด้อค่ะบักนาว สิพาไปเบิ่งต้นบักตองบาดเนี่ย
นี่บักนาวได้กระสาบใหญ่เลยค่ะนี่
แต่ว่าสิเก็บอีกอยู่ค่ะบ่ทันได้พอ
ค่ะ
ไปหาบักตองบาดเนี่ย
แดดแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย
อันป้าแจ๋วกลับมานี่ก็จะไปไปเฮ็ดหมกไก่ค่ะบาด ไปเฮ็ดหมกไก่ไปฝากกันแพรวพราวกัน
โอ้เด็กหน่อยคือมวนเถอะเนาะ
จะเป็นเพิ่นสั่งคัก
เอาเอาเอานี่มาไว้ซะก่อน เอาบักนาวไว้ก่อนบ่จั่งไปเอาบักตองมัน
อืม
เทใส่กันไว้เอา
อ่ะ
หวาน
กล่องจะเอาถุงไงไปใส่เข้าไปต่อยลงสักก่อนเขาจะเอาเข่งมาลง
ต่อยลงซะก่อนจั่งเก็บก็ได้
ต้องเอาเป็นเข่งได้นี่ เจ๊อ้วนมันสุกกว่านี่
สมบ่เนี่ย
ซิม
หวาน
ปานโนกันนั้นเอาไปเพื่อนยุ่งเรียนกิน
หวาน
เอา
อยู่กันยังยังหลายๆคือเก่าอยู่ค่ะ
ต้องกินกับแจ่วมันจังแซ่บ
แม่นบ่โปะ
พอได้ซื้อได้ขายดอกพี่น้อง เอาไปเอาไปเด้อค่ะเนี่ยอยู่อำเภอวลินทร์เท่านี่ล่ะ
เดี๋ยวมาเก็บนี่ซะก่อน
เจ๊อ้วนเพิ่นทดสอบแล้วเพิ่นว่ามันผสมปานใดมันแสบอยู่
เก็บเหมือนบ่
น้องโต้ค่ะ
ต้องกินกับแจ่ว
เก็บเลยจ้ะ
เก็บไปฝากกัน
มันมันมันเป็นสรรพคุณได้นี่เป็นอัน
เป็นยา
เป็นยา
เป็นแก้วเบาหวานอิหยังเพิ่นว่าความดันอิหยังสิก็ได้เบิดนั่น เป็นยา กินมื้อละสองสามหน่วย กล้องบาดนี้เจ๊อ้วน
เอามองมองก่อนซ้อนเบิดละตัวเนี่ย
เบิดแล้ว
แม่ต้นทุเรียนให้ต้น
ขวดตำๆได้ค่ะเนี่ย
อู้ ตอนซ้อน
ต้นบักนาว
บ่ได้เจ๊อ้วนบักซ้อนนะ
อิหยัง
เออ
ตำๆ
นี่นี่มันทันได้สุกปานใดบ่แม่นบ่เนี่ย
อันข้าวเอาซ้ำนี่ล่ะค่ะไปตำนี่ซ้ำนี่ไปตำเห็นบ่
อ๋อ นั่นนั่นทางนั้นสุกแล้วเหลืองๆนั่น
ถ้าซุปมันจะโลนค่ะ เห็นไหมมัน
นี่ค่ะ เบิ่งเพิ่น
บอก
เพิ่นกินบ่ทันเพิ่นว่า
บอกดังๆทำดี บอกตัวห้อง
อู้หน่วยใหญ่เนาะ
บักต้องจ้าบัก
บอกอิหยังก่อน
บักต้องลูกบักกะท้อน
กระท้อน
เอาเอาไปเฮ็ดหยัง
ท้อนหรือกระท้อน
เอาไปตำ เอาไปกินเปรี้ยว
มันจะไปเอาแนวมาสอยเอานี่ตำๆนี่ก็มี
เด้อ
โอ้ยละ คุณน่ะโลนละ
หล่น
แต่เสียดายค่ะค่ะ
มันโลนมันบริเวณมันเอาไปให้หมู่กินกับจนจนอันนี้ละ
ค่ะเนื้อบางใหญ่นึงเด้อบักตอง
แบบไร้ตอนนั้น ที่ว่ายืนอยู่
เกือบซ้ำหน้าป้าแจ๋ว
เออ
นี่ขึ้นแบบนั้น นก นก
อิหยังล่ะลูก
ตะกี้มันมีห้างตออยู่นี่เขาก็เอาตอลง
อืม
ก็เลยบ่ได้อันนั้นย่านเด็กหน่อยมาเฮ็ดนะคะเขาก็เอาลงมันก็เลยโลนถิ่มแน่
โอ้โอ้
มันโลน
อิหยังล่ะ
เหยียบ
เหยียบบักตอ
โอ้ยละ
ค่ะมันโลน
อันนี้ต้นอิหยังจ้านี่
ต้นบักไฟค่ะเขาก็กินหน่วยเบิดเลยประมาณสองกิโลนี่ล่ะบักไฟหวาน
อ๋อ
อืมโอ้มีวัตถุหมากตัวนี้
อ๋อมีเบิดซุหมากเนาะจ้ะ
อันบักนาวอยู่นี่ก็มีเด้อค่ะนี่ป้าแจ๋วมาทั้งทีอีก
มันเป็นไร่เม็ดบ่ทางนี้
หน่วยหน่อยนะเอฟ
อ๋อ บักนาวแป้น
บักนาวบ้านเฮาได้ดิ
บักนาวแป้นน้อย
เออ
อันนี้ล่ะจั่งหอม
ที่สวนนี่
มันบ่ได้แก่อยู่เลย
เพื่อนบ้านนี่แก่บ่เนี่ย
ต้นยังอ่ะ
ต้นละมุดค่ะ เดี๋ยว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 จะพาไปชมอยู่
มาช่วงหนึ่งมาบ่ทันบางละมุนมันสุกเบิดนี่จ้ะ
อืม
นั่นนั่นคือใหญ่อยู่แจ๋วนั่น
นาวหลายอีหลี
นั่นนั่นนั่น
แต่เจ้าเราผู้สูงเราสิเอาได้อยู่
อืม
เฮามันต้องหาตัวซอย
อันนี้ทำอย่างนี้
เฮาบ่ได้ตัดแต่งกิ่ง อันนี้ก็งามนี่ดอกดอกอีหยังคือนี่เจ๊อ้วน
บ่จักคือกันจ้ะ บ่จักชื่อ
ดอกต้อยติ่งบ่เหรอ
อยู่เพื่อนเขามีได้หรอ
ต้อยติ่งงามๆค่ะพี่น้อง
จ้ะ
ปลูกไว้เป็นอันนี้ค่ะ
อัน อันทางนี้ก็เป็นต้นละมุดเนาะจ้ะนี่ นี่นี่นี่
ค่ะต้นละมุดค่ะ
อัน อัน อันนี้เป็นต้นละมุดอันนี้ก็เป็นบักนาวบักนาวหลายคักอีหลีค่ะ
ดกค่ะ กำลังออกดอกใหม่ ค่ะ
ต้นละมุด ต้นลำไยนั่น
ค่ะต้นนี้หน่อยต้นบ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องทำสาไปเรื่อยๆเพราะว่าที่เฮาหน่อย ปลูกทุกที่ที่กินได้ค่ะ ต้นได้ตายก็ตายไปต้นได้ยั่งก็ยั่ง
ไม่เอาอะไรหน่วยใหญ่
เบิ่งเบิ่งป้าแจ๋วเพิ่นยังสนใจบักนาวต้นนี้อยู่ค่ะ หมู่ไปฮอดหลายต้นละเด้อ
ๆมันหน่วยใหญ่ไหมเอาซ่อน
<laughs>
เก็บเอาค่ะเก็บเอามาเด้อพี่น้องมาเก็บเอาเอาไปฝากให้อุดรเลยค่ะ
แล้วสิเก็บไปฝากเขาเจ้า
อันนี้ดอกอิหยังก่อหือ
ดอกมันป่า
ดอก มันปลา
บอกให้
ดอกกันเกลา
กันเกรา
อันนี้ยัง
มันเอากระเบิดดอกแน่ใส่หน่อย
อัน ดอกต้อยติ่งบ่แม่นอัญชันเด้ลูก มันสีม่วงว่าแม่นอัญชันบ่
นี่คือการมันแม่นอันขั้นลูก
อัญชันมันเป็นเครือตัวลูก อุ้ยแจ๋วละ
หืม
มันหน่วยใหญ่ๆได้หลายอยู่ละ
โอ้เออแม่น
โอ้นั่นนี่เด็ก
นี่นี่นี่บักหลายหนึงโอ้ยต้นบักสีดาบ่นั่น
ไปเก็บหันค่ะ บ่ค่ะบ่บ่
โอ้บักนาว
บักนาวนี่แหละมันหน่วยใหญ่ซื่อๆจักหน่อยก็โลนได้บัดนี้เฮา
โอ้ยลายตา ตาลาย
ลูกเอวละ
บ่ได้อันมัน
เออ ผุนละคะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยล่ะ
เฮ็ดซุมเซิร์ฟอยู่
ว่างว่างถุงก่อน
พูด
อันอยู่สวนนี่นกนามีสูตรเด้อค่ะพี่น้องใส่น้ำมักอันน้ำมักข้าวน้ำมักฮอร์โมนไข่เฮ็ดเองค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อืม
เขาไปเบิ่งได้ค่ะในคลิปนกนาเฮ็ดล่ะค่ะเอามาฉีด
จ้า
พวกไรแมลงก็ใส่สมควันใหม่ค่ะบ่ได้อยู่ในสวนนี่ปลูกกินนะคะ
บ่ได้ใส่ยาเนาะ
บ่ซีเรียสว่าสิน้อยน้ำน้อยน้ำหลายน้อยน้อยน้อยใหญ่แล้วแต่
แจ๋วแจ๋วยกยกง่านั่นขึ้นหน่วยบักใหญ่
ใส่
มันคือตาดีแท้เจ้อ้วน
นั่นล่ะง่ายกขึ้นหนึ่งหันนั่น
นี่
บ่อีกง่านี่ง่านี่ง่านี่ล่ะ
โอ้นั่นเด้แม่นอีหลี
นี่
นั่นทางใต้นั่นยกขึ้น
นั่นน่ะเออหนูเลยบักใหญ่
นี่
บ่บางหันนี่ล่ะ
บ่ งาบางหันนี่ล่ะ
โอ้นี่
เออยกขึ้น
เออยกขึ้นโอ้นั่นนี่สองหน่วยบ่ตัวนั้น
นั่น
ตาดีตาหากิน
<laughs> มันมันมันต้องต้องต้องยกขึ้นสูงสูงมันจั่งสิเหลียว
นี่ละ
นั่นล่ะ
เห็นเออ นั่นล่ะ พี่น้อง
ส่วนหน่วยใหญ่
มีแต่หน่วยใหญ่
ซ้อนซ้อน
อยู่เรือนก็มีต้นหนึ่งพอได้เก็บกินใส่ตำบักหุ่งมันมันมันก็ใส่ทีละหน่วยละหน่วยนั่นพอดีเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ดอก
ไม่เป็นไรไหม
อันบีบบีบกินยามมื้อเช้าก็ดีเด้อค่ะเจ๊อ้วนพี่น้องบีบ
ใส่น้ำอุ่นบ่
ค่ะใส่น้ำอุ่นแต่ว่าดกหน้ากินมื้อละสามหน่วยบ่เก็บไปไว้เด้อค่ะยามมื้อเช้าแล่นมาออกกำลังกายมาก็เย็บปั๊บโลดกินสดๆอีหลี
มาเก็บเอา อ๋อ
สี่หามหรือว่าหาม
สดเลยค่ะ
กินบ่ได้
บีบใส่น้ำน้ำเปล่ากินค่ะสามมื้อละสามหน่วยสามหน่วย
บ่
นะคะแซ่หดเปลือกมันได้พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีสารเคมีค่ะ
เปลือกมันก็หอม แม่นอยู่เรือนก็บีบใส่เบิดเปลือกล่ะ
คันซื้อเฮามาเทื่อเฮาบ่ฮู้เนาะเพิ่นฉีดยาบ่นะ
แม่น เพิ่นฉีดยามามันก็อันตรายเนาะ
ค่ะมีหมู่มาแฮปปี้แฮง
ปอ
จ้า
ว่าไปตามน้องอา
สวัสดีครับเราบ่ลูกลูกหลานสวัสดีครับแม่เอ้า
โอ้ พุทโธ
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับหน่อยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกล้องค่ะ
ับ ไดมอนด์นี่นี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ล่ะ
ไดมอนด์นี่ค่ะอีกคนนึงค่ะโอ้อาย
อันนี้เด้ซั้น ลิงสองลิงเนาะค่ะ
ว่าเป็นแผล
ลิงสองตัว
มีเจ๊อ้วนมาเบิ่งต้นนี่ อันนี้ไรเมล็ดนี่
อ๋อ ไร่เมล็ดต้นเดียวนี่แม่นบ่
มาซองนี่
โอ๊ย แจ๋วมาเก็บพี่แหม
มาเก็บพี่ได้เร็ว
หลายอยู่อ่ะ
โอ๊ย มาเบิ่งแหน่ สะออนเด้จ้าบ่มีฮอดใบบาน
นี่ มาขอทั้งพี่แก้วถ้าผมมาทางแก่พี่แก้วพี่เจ๊อ้วนจะมาเบิ่งนี่มันปวดโพอีนี้นะคะพี่น้องบ่แม่นว่านกนาเว้าเด้อันใส่ละมักกัน
อันอันอัน อันบานป้าเพิ่นก็กินบ่ทันเนาะ บักนาวมันหลายคักเนาะจ้า
ค่ะ
เบิ่งแหน่
ค่ะ
ป้าแจ๋วมาเก็บทางพี้ เจ้าเข้าผิดทางแล้ว
เข้าบอกเขาพี่ทาง
อุ้ยป้าแจ๋วอย่าเข้าไปมีแตน
เออ
เอาบอก
พอแล้วแตนแตนเศร้าเศร้าตอด
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ
นกหน้าแล้วพักกันไปออก
ขวานไรค่ะอันปลาเจ้ากะได้บักนาวแล้วเนาะค่ะ บักนาวก็บักตองบักตองบ่เอาหลายค่ะ เพราะว่ากินบ่เบิด
นี่จ้าบักนาว
เอาไปพอตำซื่อๆ
มันหอน
มันฮ้อนบักนาวเติมเนาะจะไปกันไข่เนาะค่ะมัน
เรา เราจะบ้านใหม่เราก็จะเอาไปนำเนาะค่ะ
แม่จะไปขึ้นบ้านใหม่จะเอาไปให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวมื้ออื่นกะปลาแจ้วกะ
คันซั้นคลิปนี้
คลิปนี้ก็คือสิจบเท่านี้แล้วค่ะป้าแจ๋วฝากส่องนกหน้าผ้าแซ่บนะคะ
ป้าแจ๋วเลาเมื่อยเลาเหงื่อแตกเหงื่อแตน
แตนกับตอดนกหน้าค่ะว่างั้นนี้
ฮ้อน
เอ
ค่ะ
อ
แตน
อัน เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตาเนาะค่ะกับ เอฟ ซี เจอ้วนผ้าเพิ่นเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกรอบหนึง
อันจังไดป้าแจ๋วก็ขอฝากช่องให้ป้านกเนี่ยเด้อค่ะ เป็นเอื้อยของลุงเคนเนาะค่ะ เป็นเอื้อยอีหลีเอาหลอนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกนาพาแซ่บด้วยนะคะ
ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
จ้า ของเจ๊อ้วนก็คือกันเด้อค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ